สวัสดีครับ ทุกท่านครับ พบกันอีกเช่นเคยครับ วันนี้ เราจะมารู้จักกับ พระร่วงนั่งนะครับ ซุ้มเรือนแก้ว กรุทวารวดีนะครับ อันนี้ผมผมผมดู ข้อมูลเป็นพิมพ์กลางนะครับ มีความสวยงามนะครับ มี คราบกรุ ติดอยู่ใต้ฐานนะครับ เป็นพระที่เนื้อแข็งเนื้อแกร่งมากนะครับ เราเรามองอย่างนี้อาจจะไม่รู้ อ่า แต่ถ้าถ้ามาเจอตัวเจอตัวจริงๆแล้วโอ้โหแข็งมากครับ เป็นพระแข็ง สมที่เป็นพระกรุจริงๆนะครับ ซุ้มเรือนแก้วนะครับ ผมมีอยู่ สี่ห้าองค์เหมือนกัน นะฮะ พิมพ์ก็จะประมาณนี้นะครับ แข็งมากนะครับ เดี๋ยว ส่องกล้องดูดีกว่า อ่า ครับ อ่าเป็นไงบ้างครับ มีหน้ามีตานะครับ ชัดเจนมาก นะฮะ อันนี้เป็น เป็น ดินเป็นกรวดในในกรุนะครับนี่ครับยังติดอยู่ อ่า ด้านข้าง พระกรุนะครับ ก็พอจะรู้อยู่แล้วนะครับว่าพระกรุนี่ก็จะมีพุทธคุณทางด้าน คงกระพันชาตรีนะครับ สายเหนียวนะครับสายเหนียว พระกรุ เนื้อหาก็จะประมาณนี้นะครับ งดงามครับ เป็นศิลปะสมัยโบราณนะฮะ กรุทวารวดี อย่างนี้ขึ้นคอสบายใจครับผม สวยงามนะสองอ่าก็จะประมาณนี้ครับ อืมมีหน้ามีตาทั้งสององค์เลยนะครับ ด้านข้างครับ ยังมีรอย น่าจะเป็นรอยพิมพ์นิ้วมือหรือว่ารอยเหี่ยวย่นยุบนะครับของมวลสารนะฮะ เป็นเนื้อดินเผาสมัยโบราณนะฮะ สวยงามครับ พระร่วงนั่ง เนื้อดินเผาครับโอเคนะครับผมคลิปสั้นๆวันนี้สวัสดีครับ